DCA ช่วยให้เราใช้ชีวิตแบบปกติได้ โดยที่ไม่ต้องกังวลถึงความผันผวนของราคาหน่วยลงทุน แต่หลายคนอาจจะมีคำถามว่าเราจะบริหารเงินอย่างไรให้สามารถ DCA ได้อย่างต่อเนื่องและไม่สะดุด วันนี้บลจ. Sawakami ประเทศไทย จะมานำเสนอ สอง วิธีการบริหารเงินง่ายๆ ให้สามารถ DCA ได้อย่างไม่สะดุดกัน หนึ่ง เก็บก่อนใช้ เมื่อมีรายรับเข้ามาให้กันเงินจำนวนที่ต้องการ DCA ไว้ก่อน ก่อนนำไปใช้จ่ายอื่นๆ อาจจะเริ่มต้นจากเงินจำนวนน้อยๆก่อน เช่น หนึ่งพัน บาทค่ะ สอง กำหนดเงินออมรายวัน เช่น หากต้องการ DCA เดือนละ หนึ่งพัน บาท อาจออมเงินวันละ สี่สิบ บาท เพียงเท่านี้ในระยะเวลา หนึ่ง เดือน ก็จะสามารถเก็บเงินได้มากกว่า หนึ่งพัน บาท ด้วยวิธีดังกล่าวข้างต้นนะคะ ก็จะสามารถเริ่ม DCA ได้อย่างไม่สะดุด และเสริมสร้างความมั่นคงกันได้ตั้งแต่วันนี้ค่ะ